กราบเรียนท่านประธาน และก็สมาชิก ที่เคารพ สำหรับข้อเสนอของท่านสาธิต เราจะได้นำไปรวบรวมในการ ปรับปรุงข้อเสนอข้อศึกษาพิจารณานี้นะเพื่อทำเป็นรูปเล่มที่สมบูรณ์ อีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งผมคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยมีเป็นประเด็นที่มีความสำคัญอย่างมากในขณะเดียวกันเนี่ย ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่า EEC เนี่ยยังมีคนที่เข้าไปลงทุนเนี่ยเป็นจำนวนมาก และ3จังหวัดนี้ก็เป็นเขตเศรษฐกิจที่จะมีความเจริญต่อเนื่องกันไป ในขณะเดียวกันรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้ทำโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยในการรองรับ การขยายตัวและการเจริญเติบโตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยไว้อย่างพร้อมเพรียง ซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับต้องกราบขอบคุณในข้อเสนอแนะกราบขอบคุณครับ